สวัสดีครับผมเบกริว ผมจะมาสอนวิธีการเอาชีวิตรอด อย่างแรกก็คือ คุณจะต้องขุดดิน แต่ทำไมเดินช้าวะเนี่ย อ๋ออย่างแรกคุณก็ต้องฆ่าสัตว์ แต่มีดาบแล้วอะ ช่างมันเถอะ นี่อย่างที่สองคุณก็ต้องฆ่าสัตว์
เฮ้ย ไม่แนะนำเลยว่ะ
แล้ว อ้อวันนี้เราอยู่กับใครครับ
สกายทีวี Channel ครับ
และตอนนี้น้ำเจ็บคอไหมอะ โอ้ยเจ็บคอ โอเค วันนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ
เออผมสกายทีวี Channel ครับ
แต่พี่แบบไม่เจอนะครับ
ต้องพิมพ์ไปว่าบ้านบูมครับ โอเค
ไอ้ชาด
คลิปเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงแล้ว เพราะเนี่ยคำว่า
ไอ้ชาดไอ้ชาดไอ้ชาด
ง่ายๆแค่คำว่าขี้เกียจ เฮ้ย
โคตรไป
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรครับบูม
ขุดไป เราจะมาตัดไม้ถางป่าครับผม
เดี๋ยวระหว่างนี้นะครับผมจะทำเครื่องมือเหล็กให้บูมครบเซตเลยนะครับผม เพื่อที่บูมจะได้มีความได้
พี่ว่านพี่ว่านพี่ว่านน้องไปขุดเหล็กมาอะ
เท่าไหร่
สามก้อนเอง
เล่นนอกรอบอ่ะ
เปล่าก็ไปดูในคลิปปะล่ะ น้องบุ้มเห็นที่พี่ว่านเอาของมาให้น้องบุ้มอะ
เฮ้ยตรงนี้อย่าวางเลยไม่ได้
นี่นี่นี่ขุดมาสามรอบ
เฮ้ยบูมเหล็กเพื่อนเพื่อนเอาไปเผาแล้วนะ
นี่ไงอ่ะเดี๋ยวเอาไปเผาเองก็ได้
หนึ่งสองสาม
วันนี้ในตัวเราก็จะมีแต่ไม้ มีกล่องไหมอ่ะ เดี๋ยวทำกล่องไปก่อน
จ้องเอาไปแล้วตะลึงใช่ไหม วางอย่างเงี้ย
จุ๊บๆเราทำกล่องมาสามอัน
เป็นสาวเป็นแซ่
วางไว้เลยอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ไม่เชื่อ
ไม่นิดละมั้ง
ฮะ อาจจะมีเสียงรบกวนมากหน่อย <laughs> มากหน่อยไม่นิดไงมาก หน่อย
เออขอขออภัยด้วยครับถ้า เป็นชื่อแม่ใครนะครับ คงคงไม่ใช่เป็นชื่อพ่อใช่ไหมบูมบ้านบูมมีโต๊ะคาป่ะ
มีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเพื่อนเอาของ
น่าจะมีนะ
ตรงนี้
อืม อ๋อยังไม่ได้วางอยู่ในตัว ทุบมาตั้งแต่พาที่แล้วละ
โอเควางไว้ซะเพื่อนจะได้ไปใช้
วางแล้ว พี่ว่านเร็วเริ่มปฏิบัติการเอ่ม เก็บของก่อน กล่องนี้เป็นกล่องไม้ล้วนๆเอ้ยกล่องเป็นกล่องอเนกประสงค์ กล่องนี้เป็นกล่องอเนกประสงค์ อย่าลืมเก็บอาหารไว้นะ อาหารนี้ยังไม่ได้เผา ขวานเก็บไว้ก่อน
ขออภัยถ้าผมเงียบไปนะครับ
ก็เงียบกันหมดแหละ
สอนอติดคอ
สอตอไม่ใช่เหรอ
เออ บูมเอาของไป
ไหนอะ ไม่เห็นเลยอ๋อ เหล็กนี่คืออะไรอะ
เหล็กอะไร
มีโยนเหล็กมาให้หกก้อนอะ
เฮ้ยไม่ใช่บูมเข้าไปเก็บเองเอาเหล็กมา
แป๊บแป๊บ
เอาเหล็กกับสติ๊กมาด้วย เอา เดี๋ยว
เร็วเริ่มปฏิบัติการยัง ปฏิบัติการทางป่า เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อหรือเปล่า ระหว่างนั้นเราจะพยายามพูด ให้ถึงที่สุด
ตัดคลิปไปก่อนก็ได้บูม
แต่คลิปไปตอนเริ่มปฏิบัติการ
เปิดคลิป
เปิดแล้วเฮ้ยมันมีถ้ำอยู่ตรงนี้ เปิดมาแบบลงถ้ำ โอเค ทุบเตียงเอาเราจะเอาเตียงไปนอนด้วย เริ่มปฏิบัติการเลยทางนี้ทางนี้เพื่อน
บูมไม้ดำเพื่อนขอแล้วเพื่อนต้องเอาไปสร้างกล่องสร้างโต๊ะครับ
ไม่ขุดไปให้หมดเลย
ไอ้กล่อง
เพราะว่าเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องทำเป็นเหมือนห้องเก็บของไว้อยู่
นี่ตรงนี้ใช่ไหมบูมนี่ทางป่าบริเวณนี้นะ
นี่นี่นี่ตรงนี้
ข้างๆบ้านบูมก่อน
ไปตรงนู้นก่อนละ
คนละที่เลยก็ได้
มาไปที่เดียวกันเลยมันจะได้เร็วๆไง
ก็บอกให้กลับกันได้ละจ้อง
โอเค โอเคเดี๋ยว ตัดไม้ไปเรื่อย
ๆเชื่อ
ถ้ากอคลิปแรกก็อยากกอนะ
อือฮึ แล้วก็ใส่เพลงเข้าไป
อืม แต่เราทำไม่ได้
ไม่ต้องทำได้แต่มีแต่ต้องมีโปรแกรมอะไรสักอย่าง
ใช่ กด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  เฮ้ยบูมไหนบูมบอกบูมจะพูดพยายามพูดให้มากที่สุด
โอเคพูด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 
รู้สึกมันมันน่ารำคาญ
พูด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 
บูมตดเหรอดังปูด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 เลย
บอกพูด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  ต้นนี้มัน โอ้โห ทำไมต้นนี้มัน เนี่ยยังเกลียดไอ้ต้นแบบพวกนี้เลย
เออ
แบบมันมีแบบไม้ซิกแซกซิกแซกไปมามาไปไปมามา
เออ
แล้วแบบเราต้องมาแบบขุดใบไม้
บูมเพื่อนเจอแอบเปิลด้วย
โว้ยน้ำเจอน้ำกินไปแล้วน่ะ
บูม
ฮะ
ในโลกที่ เพื่อนเล่นกับพี่โบ๊ทอะ
ฮะ
รู้ไหมเพื่อนเจอตั้งสอง spawn
ล่ะ
ในวันเดียวกันด้วยนะ
ล่ะ
ไม่ใช่ในวันเดียวกันแบบเรื่องเรื่องจริงนะในวันเดียวกันในเกมอะ
อะฮะ
ของ skeleton กับของแมงมุม
โอ้โห
บูมครับ กลกลกลส้นใช่ไหม
โอ้ยเสร็จแล้ว
อยู่คน
โอเค เราก็ตัดต้นไอ้นี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องมีปฏิบัติการเคลียร์ดินด้วยนะเนี่ย
บูมก็คิดไปก่อนเถอะมันเยอะมากเลย
แต่พานี้ โอเคก็คลิปไปจนประมาณครึ่งแผน โอเคเปิดคลิปแล้วใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่
ยังยังไม่ได้ครึ่งครึ่งเลย
โอเคก็คือเราจะเก็บต้นอ่อนไปแล้วเราก็จะทำเป็นเหมือนอันนี้พี่ว่าก็ยังไม่รู้นะเราจะทำเป็นเหมือนแบบที่นี่โดยเฉพาะที่เหมือนกับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะเข้าใจไหมพี่วัน
อ๋อ
แต่เราจะทำรั้วไว้
แบบว่า เป็นสมุนไพรอะไรแบบนี้เหรอ
อ่ะฮะ โอเคตัดคลิปต่อ
ทุกสิ่งทุกอย่างของของเกม Minecraft อะ
โอเค เราก็จะไป สร้างบ้านกันเลยเพราะว่าพี่วานตอนนี้บ้านเราอยู่ตรงไหนอะ บ้านเราอยู่ตรงไหนเพื่อน
เฮ้ยบูมหลงเหรอ
ไม่รู้อะไปทางนู้นนั่นไง บ้านนะบุมนี่ใหญ่ โอเคแล้วก็ตัดไม้มาได้ประมาณสองชุดแล้ว
เฮ้ยช่วยจะใช้ไม้ขาวคราฟดีกว่า
แม
พ่อจะใช้ไม้ขาวคราฟกล่อง
นแมนแม นแมนแมน โอ้โอ้ อ๋อพี่ว่าน อันนี้ที่น้องไปขุด นี่หลุมนี้
ตรงไหน
เฮ้ยมันจะมืดแล้ว เอ้าพี่ว่านไปถึงบ้านแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
น้องบูยังน้องบูเพิ่งจะถึงบ้านเมื่อกี้เอง
มันใส่เสื้อผิดไงนะมันรู้ตัวตรงเนี้ย เนี่ย ไปดูใหม่เนี่ย หรือมันยก มันสูงข้างต่ำข้างอะหรือมันรวงกระเป๋า อ๋อ
พี่ว่านจัดไม้เป็นอย่างนี้อะ เออ มา
บูมนอนยังเนี่ย
เอ้ย ไม่รู้อะ ตั้งเตียงแป๊บ
เพื่อนยัง บูมนอนยัง
นอนละ
นอนได้แล้วเหรอ
อ่ะฮะ
บ้านเพื่อน modern ด้วยประตูบ้านยังไม่ติดเลย
เอ่ม ไม้นี้เก็บไปก่อน ทำไม้นี้
เดี๋ยวเพื่อนเขียน ถางป่าแนวนั้นแล้วลงถ้ำเลย
รัว
บูมถ้าลงถ้ำมาต้องลงถ้ำพร้อมกันนะ
ๆฮะ อ่ะฮะ
ถ้าจะอัดอะ
อ๋อเดี๋ยวลงถ้ำแบบไม่อัดดีไหม เอ้ยลงแบบอัดอะแหละ
รอบแรกอะอย่างน้อยรอบแรกก็ต้องอัด ถ้ารอบสองรอบสามจะอัดก็แล้วแต่
อุ้ยหมดพอดีแป๊บ หนึ่งสอง จุบ จุบอ๋อ
บูมทำอะไร
ก็ทำไม่ได้ไง ทำบาท
เดี๋ยวเพื่อนเอาไม้ดำไปให้นะ
อ่ะฮะ
ไม้ดำเพื่อนบ้านของบูมน่าจะพอ เดี๋ยวเพื่อนไปขุดกระจกไม้เหมือนกันเอ้ยขุดทราย
มีอยู่ สี่ชุด
เอาไปเดี๋ยวบูมต้องทำหลังคาทำไอ้นี่
ไม่ใช่มันชื่ออา
มันอยู่ที่ตัวพี่วาดอะ
เอ้ยมาได้ไงวะ
โอเค
เป็นไอ้นั่นเหรอกระเทยเหรอ
เฮ้ยแล้วจะย่อทำไม
บ้านบูมต้องใช้กระจกโคตรเยอะ
เออ อ่ะฮะ โอเค เอ้ย โอ้
ย่าทำไมเขาทำยางมาเป็นเม็ดแบบนี้หรอ ไม่ ทำไมแผงมัน เว้นอัน ขาดอันเนี้ย ผักบุ้งไฟแดง
อ๋อ โอ้โห จุบจุบจุบปึ๊บ สิบเอ็ดแล้ว
นี่เพื่อนช่วยบูมสร้างบ้านอยู่เนี่ย
ไหนอะ
ขุดทราย
อ๋อ เดี๋ยวที่ขุดจะพังไปอีกอย่าง
ที่ขุดอะไร
ที่ขุดดิน
เนี่ยมันขุดได้แค่หกสิบสองอันเอง
อะไรอะ
ทราย หกสิบสี่ละ แต่ถ้าเป็นที่ขุดเพชร efficiency ห้าแตกไปตรงไหนก็ขุดเลย
อ๋อ
ที่พี่เต้ใช้อุ้ย เดี๋ยวเพื่อนเอาไปเผาให้หมด
อ่ะฮะ
บูมโด เพื่อนยืน
โอ้ย พี่ว่านจะต้องไปกดนอนทีหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง
มึงกลับไปผ่อนบ้านนะแป๊บนึง
กดแบบรัวๆอ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กูชูขอตัดไปตอน
เมื่อวานตื่นบ่ายสามสิบห้า
โอเค
เมื่อวานอะตื่นบ่ายสาม
เออยังจะมาถามมาพูดไม่อายเขากันได้ไงเนี่ย
อุ้ย คุณรักษาเวลา
นี่แล้วก็
ยังมาไหว้สารไหว้สีกันอยู่นั่นแหละ
ขุดเสร็จแล้ว เหลือแต่อันนี้ อึบอึบอืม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 อึบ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  อึบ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  อึบอึบ
บูถ้าบูมตกลงมาตรงนี้มันมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะ
อึบ ฮะ อ่ะฮะ จุบจุบจุบแล้วตัดสินแล้วว่าถ้าเกิดสร้างบ้านผมเสร็จก็ลงทำ เดี๋ยวอัดคลิปด้วยแหละ
แต่ว่า ครั้งอื่นๆก็ไม่แน่ว่าจะอัดหรือเปล่า
เอิบเอิบ โอ้ย ต้องลงไปข้างล่างอีกแหละปึ๊บปึ๊บ
นี่ถ้าบ้านบูมจะทำให้สวยๆมันต้องอย่างนี้ นี่ทางขึ้นบ้านปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บมา
อ๋อแล้วก็ทำเป็นบันไดเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้บันไดแบบว่าโปะดินให้มันแบบว่าไม่มีรูอะ
อ๋อเออ
เอาดินมาเด็ก
อ่ะมาเอาตรงนี้
พอแล้วคลิกต้องเอาด้วยเหรอ
เอา เร็วดิ
เดี๋ยวมาแล้วบ้านเพื่อนสร้างเสร็จแล้วเอ้ยยังไม่เสร็จนี่ว่า
ทำบ้านน้ำก่อนบ้านน้ำใหญ่
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนขอทำบ้านเพื่อนก่อนบ้านเพื่อนเล็กทำเร็ว
อ่ะฮะ เอ้ยกองดินใครอะ โอ้โห เอ้ย อย่าบอกนะว่าที่ที่ตัดไม้พังแล้ว
โอ้ยของเพื่อนพังตั้งนานแล้วบูม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราใช้ที่ตัดไม้หิน อ้าว ไม่ต้องคาบละ ชึบชึบ
บูมต่ออยู่ปะเนี่ย
อ่ะฮะ
เท่าไหร่แล้วกี่กี่นาทีแล้ว
ใกล้จะห้านาทีแล้วเอ้ยสิบห้านาทีแล้ว โย
บูมสร้างบ้านใหญ่ไปทำไมวะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่า นี้ละกันนะครับผม